เธอคือกัลยาณ
เราจะบอกเราจะใช้ศัพท์อนุโมทนา ทีนี้อนุโมทนาโมทนาอนุกับโมทนาโมทนานี่เท่ากับ มุทิตาเป็นศัพท์เดียวกัน อนุก็คือปล่อยครั้ง คือให้เกิดมุทิตาปล่อยครั้ง เขาเกิดมุทิตาอีกครั้งหนึ่ง สมมติว่า เราขยันมากเรา ตั้งใจมีความเพียรมาก ในการศึกษาเราเรียน แล้วก็สอบผ่าน ได้ความรู้มา ช่วงเรากำลังสอบนะเราก็เครียด แต่ในปัจจุบันเวลาเราย้อนกลับไปคิดถึง เราภูมิใจอีกครั้งหนึ่ง เราภูมิใจอีกในการ ในที่เรามีความเพียรที่เรา มีอุตสาหะ ที่เรามีความตั้งใจ ขยันเรียน แต่มุทิตานี้นะมุทิตา อันนี้ก็คือ คนเราส่วนมากแม้แต่คนไทยที่รู้จักมุทิตา ก็ยังประมาทอยู่สิ่งที่น่ามุทิตามันเยอะมา จะคิดถึงเรื่องเมืองไทย ในประวัติศาสตร์ ที่ผ่านมาหลายร้อยปี หรือว่า คิดถึงในชีวิตของแต่ละคนที่ผ่านมายังไม่หลายปี ทั้งหมดนี้ นะสิ่งที่ น่าเป็นมุทิตาเยอะมาก สิ่งที่น่าเป็นมุทิตาเยอะมาก
เบิกบานกับการรับใช้เพื่อนมนุษย์ จรรยาสูงสุด โพธิสัตว์สัม ทุกพระองค์ถ้าทรงกระทำดังเข็มทิศนำโลการมเย็น เธอทุกคนคือโพธิสัตว์ ดวงจิตสวัสดิ์มุ่งดับยุคเข็น ชีวิตมีค่าถ้าหากบำเพ็ญ บารมีเป็นโพ ธิสัตว์เอ๋ย